สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะ เดี๋ยววันนี้พี่อ้อยจะมาทำบะหมี่น้ำ <laughs> บะหมี่น้ำนะคะ ลูกชิ้นพริกไทยดำรสหม่าล่านะคะ พี่อ้อยต้มน้ำเนาะ เดี๋ยวจะลวกเส้นนะคะ ช่วงนี้เนาะ ช่วงนี้ สถานการณ์แบบนี้นะคะ ต้องหาอะไรที่เผ็ดร้อนเอาไว้ทานนะคะ อันนี้นะคะพริกหม่าล่าพี่อ้อย พริกหม่าล่าค่ะ ลวกเส้นก่อนเนาะ ในเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมีเกลือนะคะ เกลือแล้วก็ซุปผงนะคะ ซุปผง ก็ซอสฝาเหลือง เดี๋ยวพี่อ้อยลวกเส้นก่อนเนาะ แล้วก็จะมีอันนี้นะคะ จะมีมะนาว มีมะนาวแครอทต้นหอมผักชีนะคะ แล้วก็ลูกชิ้น อ่า ลูกชิ้นพริกไทยดำเนาะ พี่อ้อยจะหั่นเป็นชิ้นบางๆไว้นะ เพราะเราจะทำคล้ายๆแบบแทน เนื้อหมูเนาะ เนื้อหมูหรือเนื้อสัตว์ที่เราใช้เนาะ ก็จะหั่นเป็นชิ้นๆ ไม่ต้องลวกนานนะคะ เอาแค่ ให้พอสะดุ้งน้ำเนาะ เพราะว่าเขาจะได้กรอบ ถ้านึ่งอ่าเราลวกนานเกินไปเขาจะ นุ่มไปนะคะ ไม่อร่อย พี่อ้อยจะทำเป็นชามๆนะคะ เพราะว่า จะ ไม่แต่ละคนทานไม่เหมือนกันเนาะ เราจะไม่ปรุงทีเดียวพร้อมๆกัน บะหมี่ค่ะ อันนี้เป็นบะหมี่ไข่นะคะ เป็นบะหมี่ไข่ นี่ใช้เตาไฟฟ้านะคะ จะลวกให้นุ่ม เพราะว่ามีถ้าถ้าเราลวกไม่นุ่มนะคะเขาเส้นเขาจะแข็งเนาะ ใช้เวลานิดนึง โทษนะคะจะมีเสียงปั๊มดังหน่อยนะคะเพราะว่ามันอยู่ในครัวเนาะ เตาไฟฟ้าจะดีอยู่อย่างนะคะพอเราไม่ใช้เราก็สามารถปิดไม่ต้องไปเปิดทิ้งไว้นะ อันนี้นะคะบะหมี่ ใช้หม้อเดิม ใส่น้ำลงไปนะคะพี่อ้อยไม่ทานเนื้อสัตว์เนาะ เราก็จะปรุงด้วย ซุปเห็ดหอม ก็ใช้เกลือก่อนเลยนะคะอันดับแรก ซุปผงนะคะซุปผง ซอสปรุงรสค่ะ ไม่เยอะนะคะเดี๋ยวจะเค็ม จะใส่ อันนี้เลยนะคะ แครอทเนาะเพราะว่าจะให้ แครอทสุกหน่อย ลูกชิ้นอ่าลูกชิ้นเจนะคะลูกชิ้นเจเนาะอ่าคือเวลาเราใช้ลูกชิ้นเจนะคะถ้าเราต้มนานหน่อยนะคะเนื้อเขาจะนุ่มนะคะจะนุ่มแล้วก็จะอร่อยนะคะถ้าเราใส่ปุ๊บแล้วเอาขึ้นเลยเขาก็จะแข็งกระด้างนะคะเนื่องจากเขาทำจากแป้งบุกเนาะ ใช้หัวบุกทำนะคะก็ ก็จะต้องต้มนานนิดนึงแล้วเนื้อเขาจะนุ่มแล้วก็จะอร่อยมากเลยค่ะ อันนี้พี่อ้อยทานเองเนาะเราก็ จะสะดวกหน่อยคือเราจะชิมจะอะไรก็ได้เนาะ ใส่พริกหม่าล่าลงไปนะคะอันนี้พี่อ้อยต้องการความเผ็ดนะคะ ใส่พริกหม่าล่าเลย เผ็ดมาก เขาบอก <laughs> แต่เราจะเผ็ดแบบกลมกล่อมนะคะ รสชาติไทยๆนะคะใส่น้ำตาลนิดนึงค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึงตัดรส ไม่ใส่ไม่ใส่เยอะนะคะใส่เยอะจะไม่อร่อยเขาจะไปออกเป็นรสหวานแทน เดี๋ยวเราจะเพิ่มเพิ่มความเปรี้ยวด้วยมะนาวนะคะเพิ่มด้วยมะนาวเนาะ แต่ขอต้มลูกชิ้นอีกนิดนึง ถ้าใครชอบเผ็ดก็เติมเผ็ดได้นะคะ พี่อ้อยว่าของพี่อ้อยพอแล้วขนาดนี้ อ่ะสำลักน้ำ <laughs> สำลักน้ำแกงอร่อยค่ะอร่อย เป็นอะไรที่อืมแปลกใหม่นะคะถ้าน้องๆคนไหนยังไม่เคยทานนะคะอ่าบะหมี่ บะหมี่รสหม่าล่าเนาะอันนี้เราทำเป็นต้มยำก็ได้นะคะต้มยำของเราก็คือจะใส่เป็นถั่วป่นนะคะแต่ว่าพี่อ้อยไม่ใส่เนาะ ก็จะทานน้ำแบบน้ำซุปแบบร้อนๆเผ็ดๆแบบนี้เลยนะคะ รถไฟเนาะ ที่รถไฟเพราะว่าพี่อ้อยจะเพิ่มมะนาวนะคะ ตัวนี้เราไม่ต้องใส่กระเทียมเจียวนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นอาหารเจก็ได้ ถ้าเป็นอาหารเจก็ไม่ต้องใส่ต้นหอม นะคะถ้าไม่ใช่อาหารเจก็ใส่ต้นหอมได้เนาะ ขอเพิ่มพริกอีกนิดนึง ตัวนี้จะซื้อติดบ้านไว้เลยนะคะ ทำอาหาร อร่อย เสียงปั๊มดังนะคะ ขอโทษนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูกัน ใส่ต้นหอมผักชีลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ บะหมี่น้ำค่ะ บะหมี่น้ำลูกชิ้นพริกไทยดำรสหม่าล่านะคะ ตัวนี้อร่อยค่ะ จะเปรี้ยวแล้วก็หอมมะนาวนะคะ แล้วก็เผ็ดพริกหม่าล่านะคะ เผ็ดร้อน มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เสียงปั๊มดังพี่อ้อยขอโทษเด้อ